บัวกรองน้ำคืออะไรทำไมมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องใช้ฝักบัวกรองน้ำวันนี้เดี๋ยวจะแนะนำให้เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือฝักบัวหน้าตาฝักบัวกรองน้ำซึ่งมันจะมีหลายรุ่น รุ่นที่เก๋หยิบรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นขายดีเลยนะ เป็นรุ่นขายดีที่สุดนะคะ หน้าตาเวลาไปใหม่ๆ น้องจะเป็นแบบนี้สีขาวๆแบบนี้นะคะ แต่เวลาเราใช้งานไปนานๆค่ะ น้องไส้กรองเขาจะเปลี่ยนสีนะ ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำที่บ้านเรา น้ำที่บ้านเราเป็นแบบไหนนะคะ เขาจะดูดซับสิ่งสกปรกเชื้อโรคแบคทีเรีย อันนี้คือของบ้านเก๋เองนะคะ หน้าตาน้องเปลี่ยนไปเลยนะคะ น้องหน้าตาเปลี่ยนไปเลย เรามีความคิดมาตลอดว่าน้ำประปาที่มาที่บ้านเราคือน้ำที่สะอาด แต่จริง ๆ แล้วอะสิ่งสกปรกเชื้อโรคอะมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะเราจะไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ได้ติดตั้งฝักบัวกรองน้ำนะคะ พอติดตั้งฝักบัวกรองน้ำแล้วตัวไส้กรองตัวนี้จะทำหน้าที่ในการดักจับสิ่งสกปรกเชื้อโรคต่างๆ ได้ดีมากๆ ถ้าสมมุติใครที่อยากรู้ว่าบ้านตัวเองน้ำสะอาดหรือสกปรกขนาดไหนนะคะ ลองเอาตัวฝักบัวกรองน้ำไปใช้ สังเกตง่ายๆ ใครที่มีปัญหาสิวผดผื่นแพ้ง่ายบ่อยๆนะคะ ลองเปลี่ยนฝักบัวกรองน้ำก่อนอย่าเพิ่งไปหาหมอที่คลินิกหมอที่คลินิกจะให้ยาแต้มมามันเป็นการแก้ปลายเหตุ ลองแก้ที่ต้นเหตุ ลองเปลี่ยนฝักบัวกรองน้ำผมเหมือนกัน ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องผมแห้งแตกง่าย ๆนะคะ ลองเอาฝักบัวกรองน้ำไปติดตั้งดูนะ เพราะว่าบางทีคลอรีนมันกัดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวที่อยากจะแนะนำ